สวัสดีครับยินดีต้อนรับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่ลมพระยาพาซิลนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ไหนพี่หมี
พาชิว ที่หาดละไมครับ
ครับหาดละไมนะครับเพื่อ
มาดูหินตาหินยาย
ครับผมโอเควันนี้เราก็จะไป พาทุกท่านไปดูหินตาหินยายนะครับเพราะว่ามาสมุยแล้วถ้าไม่ได้มาที่นี่นะถือว่ามาไม่ถึงเนาะ
ครับ ครับเป็นที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะครับจะมาเที่ยวที่นี่กันครับผม
โอเคใช่ครับ นะครับเนี่ยก็ต้องเดินเข้าไปตอนนี้เรามาถึงที่หาดละไมแล้วแต่เราต้องเดินเข้าไปนะครับ
ครับผม
เราก็จะให้ชมบรรยากาศทางด้าน ทางเดินเข้าไปนะครับวันนี้ก็พอมีนักท่องเที่ยวเนาะอากาศวันนี้ไม่มีฝนด้วย
ครับ วันนี้วันที่2 มกรานะครับผมต้อน่รับปีใหม่ครับวันนี้ครับฝนฟ้าไม่มีนะครับวันนี้อากาศดีมากครับ
ใช ใช่ ครับ ครับแล้วก็ อย่างหนึ่งก็คือว่าปีใหม่แล้วนะครับก็ใครถ้าใครมีแผนทำอะไรใหม่ๆก็หรือวางแผนเที่ยวนะครับก็สามารถวางแผนเที่ยวที่จะมาเกาะสมุยกันได้นะครับ
ครับใช่ครับ
ครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับตามลายทางไปที่หินตาหินยายที่ เรากำลังจะเดินไปกันเนาะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะมีของขายตามทางไปเรื่อยๆนะครับก็มีทั้ง
ของฝากที่ระลึก
ของฝากของที่ระลึกนะครับ ครับแล้วก็ ที่แถวนี้ก็จะมีกะละแมเนาะ
ใช่
มีกะปินะครับ
เป็นของฝากที่ชื่อของสมุยเหมือนกันกะละแมนะครับผม
ใช่ แล้วก็ เนี่ยเราใกล้เดินใกล้เข้ามาใกล้ถึงแล้วครับเราก็เจอทางเดินลงไปที่หาดที่เป็นหินตาหินยายนะครับที่ติด ถ้าใครนึกภาพไม่ออกว่าหินตาหินยายเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ อันนี้เราก็จะถึงแล้ว วันนี้ อากาศค่อนข้างดีไม่ร้อนมากนะครับ ทำให้มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะครับ
คนเยอะเลยคนเยอะเลย
ใช่วันนี้คนเยอะเลย
ใช่แต่ว่าน้อยกว่าเมื่อวานนะฮะถามพี่ที่ลานจอดรถเมื่อกี้น้อยกว่าเมื่อวาน
ใช่ น้อยกว่าเมื่อวานเนาะ
ใช่แต่ว่าก็ยังเยอะอยู่นะครับนี่ตอนนี้เรามาตอนบ่าย
ครับ
3พอดีเพราะว่าตั้งแต่เช้าแล้วคนก็มาเที่ยวกันเยอะเหมือนครับผม
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็นะครับเหลือนักท่องเที่ยวที่เราเห็นบางส่วนก็แค่นี้เอง
ไม่มันก็ปกติแล้วแถวนี้เขาก็จะมากันช่วงเช้าๆหน่อยแต่เราพอดีเราเพิ่งมีเสร็จภารกิจนะครับ
ใช่ ใช่
เราก็เลยเดินมาก็ ช่วงนี้ นะครับเดี๋ยวเราพาไปใกล้ๆแล้วเราจะซูมให้เห็นนะครับว่าหินตาหินยายคืออะไรนะครับ นะครับสวัสดี คนที่เข้ามาชมด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ตอนนี้18ท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ นะครับก็มีน้องหมามาด้วยนะครับ
อ๋อ
นะครับ เดี๋ยวเราเดินอ้อมไปด้านนี้นะครับก็มีนักท่องเที่ยวถ่ายรูปนะครับ บรรยากาศประมาณนี้ นะครับ สวัสดีท่านที่เข้ามาแล้วบ้างเข้ามาแล้วด้วยนะครับ พี่หมี
ครับผม
เรามาถึงแล้วที่นี่ที่ไหนอีกทีนะครับ
ที่นี่คือหินตาหินยาย
หินตาหินยายเกาะสมุย
ใช่ครับหาดละไมครับ
ครับผมนะครับเราก็จะมานะครับ นั่นก็คือหินตานั่นก็คือหินตานะครับที่เห็นไกลๆนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่หมีถือให้หน่อยเดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปให้เห็นนะครับ อันนี้ก็คือหินตาหินยายนะครับนะครับอันนี้เป็นหินตานะครับ
หินตานะครับ
ครับทำไมถึงเขาถึงเรียกหินตาพี่
ก็เพราะว่ามีรูปร่างลักษณะนะครับคล้ายอวัยวะเพศของผู้ชายนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นหินแกรนิตนะครับผม
ครับ
ถูก ลมฝนอะไรคลื่นลมกัดเซาะกัดกร่อนครับผมจนมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับอวัยวะเพศของผู้ชายนะครับผม
กัดก่อนนะครับ ใช่ครับถือว่าเป็น สัญลักษณ์ของเกาะสมุยเหมือนกันนะครับเพราะใครมาก็ต้องมาตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ ครับผม
เดี๋ยวเราจะพาไปดูหินยายนะครับก่อนเดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะค่อยเล่าประวัติกันเนาะว่าทำไมเขาถึงเรียกหินตาหินยายนะ
ครับ
ครับแต่วันนี้คลื่นค่อนข้างแรงนะครับหินยายนี่ เราใช่
หน้าผาเป็นหน้าผา
จะคงไม่ได้อนุญาตให้ลงไปนะครับ
หน้าผาหิน
ครับ
โดนคลื่นกัดเซาะเหมือนกันครับ
ใช่ แต่ว่าเนี่ยช่วงนี้เขาไม่ให้ลงไปครับเพราะว่า เดี๋ยวถ้าจะให้ดูมัน
มันลื่น
ลื่นครับนะครับ
น้ำจะลื่น
ครับ อันนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้ก็คือ โซนตรงบริเวณที่เขาเรียกว่าหินยายนะครับ แต่เราไม่สามารถลงไปได้เพราะวันนี้ น้ำคลื่นค่อนข้างแรงนะครับเคยมีอุบัติเหตุเพราะฉะนั้น ช่วงถ้าวันที่ คลื่นลมแรงนะครับเราก็จะไม่อนุญาตให้ลงไป นะครับ พี่หมีครับทำไมเขาถึง เรียกหินตาหินยายแล้วประวัติมีประวัติความเป็นมาไงบ้างครับหินตาหินยายเนี่ย
หินตาหินยายนี่คือเป็นสัญลักษณ์ของคำมั่นสัญญานะครับเป็นคำมั่นสัญญาของ
ครับพี่
ตาเครงกับยายเรียมเพื่อให้
ครับ
บ่งบอกให้ตาม่องไล่รู้ว่า ได้ทำ สัญญาสัญลักษณ์นี้ไว้เพื่อเป็นสัญญาว่าเรามาแล้วนะครับแต่จริงแล้ว
ครับ ใช่ครับ
นะครับต้องสมัยก่อนนะครับผมเราไม่มี
ครับ
เครื่องมือที่เป็นทันสมัยแบบปัจจุบันนี้ถ้าเป็น
ครับ
ปัจจุบันนี้คือโทรศัพท์วิ่งเดียวใช่ไหม
ใช
สามารถ่โทรบอกได้ว่าเราได้ คุยกันเรียบร้อยแล้ว
ใช
นะค่รับผมนะครับ จะเล่าเรื่องประวัติของหินตายายแบบคร่าวๆนะครับผม
ครับผม
ก็ มี ตา เครงกับยายเรียมนะครับผม
ใช่ครับจะไปขอลูกชาย
จะเดินทางไปขอลูกผู้หญิงให้ลูกชายใช่ครับผม
ไปขอผู้หญิง ให้ลูกชายครับ ในประวัติเนาะใน
ใช่ครับ
ครับ
ก็ไปขอลูกสาวของตาม่องไล่นะครับผม ก็ ล่องเรือสำเภามานะ
ครับใช่ครับ
มากันหลายหลายคนเลยทีเดียวทั้งญาติพี่น้องอะไรมากันหลายคนก็มีลูกชายชื่อว่า คง
ครับ
ส่วนเพื่อนของคงก็คือชื่อปราบเป็นกัปตันเรือมาในวันนั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ล่องเรือมานะครับล่องเรือสำเภา มาจนถึงหาดละไม
ครับแล้วเกิดอะไรขึ้นครับพี่
แล้ว เกิดพายุมาครับ
ครับ
เพราะว่าสมัยก่อนนะเขาคาดเดาไม่ได้นะไม่เหมือนปัจจุบันนี้คือดู Google เรียบร้อยดูเลยว่าเอ้ย
ใช่ดูพยากรณ์อากาศได้เลยว่าจะมีคลื่นมีลมมีพายุ
พยากรณ์อากาศได้เลยว่า ใช่แต่เมื่อก่อนเขาไม่รู้กันนะครับว่า
ใช่ครับ
คลื่นลมจะมากันตอนไหน
ครับ
ก็อย่างเหมือนเมื่อวานนะครับเหมือนว่าซืนเนี่ยพายุเข้าเรารู้ล่วงหน้าแล้วว่าพายุเข้าเนี่ย
อ่า ใช่ครับ
ก็แจ้งนักท่องเที่ยวว่าพายุจะมาอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
แต่บังเอิญ
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุเพราะมี่พายุเข้ามาเรือล่มนะครับ
ใช ใช่ครับเรือล่ม
เรือล่มตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำไงก็กลัวว่าจะผิดคำมั่นสัญญานะครับ
ใช่ครับ
เขาก็ ตะเคงกับยายเลียมก็เลยอธิษฐานนะครับว่าขอให้เกิดเป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้
ใช่
ตามองไล่รู้ว่าเรามาแล้วเราไม่ได้ผิดสัญญา
ใช่ครับ
นะครับเรือก็ล่มนะครับก็เรือล่มแล้วหลังจากเรือล่มก็ปรากฏเป็นหินตาหินยาย
ใช่ครับ
ทำให้ทุกคนรู้ว่าเป็นสัญลักษณ์ว่าตาเลียม
ตะเคงเรียม
ตะเคงกับยายเลียมนะครับได้มาถึงแล้วแต่เกิดอุบัติเหตุซะก่อนนะครับ
ครับ ใช่
ก็เลย ไม่ได้ไปขอลูกสาวนะครับก็ถือว่าเป็น
ใช่ เรื่องเล่าประวัติเรื่องเล่า
เรื่องเล่าเป็นเรื่องเล่าที่มาคล้องกับหินตาหินยายตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ หินตาหินยายเนี่ยก็อยู่ที่หาดละไมนะครับ บริเวณนี้มาสามารถมาได้นะครับไม่ไกลเท่าไหร่นะครับการเดินทางก็สะดวกนะครับเดี๋ยวเรา ก็แนะนำสถานที่แล้วเนาะวันนี้ ไลฟ์นี้ก็คงเป็นไลฟ์สั้นๆนะครับไม่ยาวมากนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปต่อกันเลยที่ชิมกะละแมนะครับถ้ามาถึงที่นี่แล้วนะครับไม่ได้ชิมกะละแมเนี่ยนะครับถือว่า
อ่า
มาไม่ถึงแล้วก็ เกาะสมุยนะครับของฝากก็ต้องเป็นกะละแมนะครับ
ใช่ครับ
กะละแมที่เนี่ยอร่อยมากเดี๋ยวเราไปกินไปชิมกันนะครับ
ครับผมมาแล้วเราฝากนะครับมาแล้วฝากมาชิมกะละแมกันด้วยนะครับ
ได้ครับ
ไปไป
ไปกันเดินไปนะครับ ฝากสวัสดี17ท่านที่ดูอยู่ด้วยนะครับ
สวัสดีด้วยนะคร
กดไลค์กดัแชร์ด้วยนะ
บ ขอให้ทุกท่านนะครับ
เป็นกำลังใจให้ด้วย
ใช่ครับผม
ครับไป ก็ยังเห็นนักท่องเที่ยวประปรายนะครับถึงว่าจะพ้นวันที่1มาแล้วก็ตามนะครับก็ยังมีนักท่องเที่ยว ยังทยอยกันมาอยู่นะครับถึงจะไม่คึกคืนเท่าสมัยก่อนเนาะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหคนจีนเนี่ยเต็มเลยนะครับนักท่องเที่ยวนี่เยอะมากวันวันหนึ่งเนี่ยเขาขายกะละแมกันได้เป็นโอ้เพราะ
ใช่ หลายเงินนะ
หลายเงินเลยครับแล้วก็ สามารถที่จะ เลี้ยง ตัวเองได้นะครับตอนนี้ก็ ค่อนข้างเงียบหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าเป็นช่วงปีใหม่ช่วงที่ดีที่
นี่ให้ดูนี่ดูได้เลย นี่ครับ
นะครับแล้วก็มี อะไรนะที่มันเป็น ลูกอมอ่ะพี่ลูกอมมะพร้าวป่ะ
เขาเรียก อะไรแล้วอ่ะ
ลูกอมน้ำตาลอ่ะที่เป็นน้ำตาลอ่ะอร่อยผมชอบ
เรือน้ำตาลใช่
ครับหลายๆร้านก็มีรับคนละครึ่งด้วยนะครับ ก็ถ้าใครมีคนละครึ่งก็สามารถเอามาใช้ที่นี่ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปผมจะพาไปร้านพี่ออนนะครับร้านกะละแมพี่ออนเป็นร้านประจำของผมนะครับก็ที่นี่ก็มี
พี่นะที่บ้านไหนวะ
ใช่เหมือนกับทอฟฟี่ครับพี่ ก็เป็น เดี๋ยวเรามาลองชิม เป็นไอศครีมมะพร้าวกันดีกว่า ขายยังไงครับเนี่ย
แต่ในมะพร้าวอ่อน50 บาทใส่ถ้วยเล็ก40 บาทจ้า
อันนั้นผมขอเป็นมะพร้าวอ่อนดีกว่าสวยดี ถือไปก่อนพี่เดี๋ยวผมจ่าย นะครับใครที่ชอบทานไอศครีมมะพร้าวนะครับที่นี่ก็มีไอศครีมมะพร้าวนะครับ
ดูเนื้อมะพร้าวอ่อนน่ากินน่ากินมากเลย
เพราะว่า ใช่นะครับ
อืม
เพราะว่าสมุยก็ต้องคู่กับมะพร้าวนะครับ เมื่อวานเห็นเขาบอกคนเยอะกว่านี้เหรอครับ
ใช่ค่ะเมื่อวานคนเยอะกว่านี้วันนี้ก็เริ่มทยอยกลับมาแล้ว
อ๋อ ครับก็ยังพอได้บ้างนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เติมได้เลยค่ะท็อปปิ้งค่ะ
ครับขอบคุณครับอ๋อนี่ก็ เติมท็อปปิ้งได้ด้วยนะพี่
ครับผม
โหน่าทานมาก
โหนี่ดูนะเนื้อขาวสะอาดมากครับ
ครับ ครับ
น่าทาน
ครับขอ อนุญาตใส่ถั่วกับลูกชิดดีกว่าโอ้มีช็อกโกแลตด้วย
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างครับ
มีถั่วด้วยมีช็อกโกแลตด้วย
นี่ให้ดูเลยครับอ๋อท็อปปิ้ง อ่า
เป็นแบบบุฟเฟ่ต์เลยนะครับ โอเค อันนั้นก่อนจะไปกะละแมก็ขอกินไอติมก่อนนะครับ นี่มะพร้าวสมุยเลยใช่ไหมครับ ขอโทษนะครับ
อ๋อ
แปลกใจว่าทำไม
ก็ใส่แมสไง
โกโก้ไม่ไหล
โกโก้ใส่แมสไง ตอนนี้ ยุคโควิด ต้องป้องกันไว้ก่อน
ขออนุญาตนะครับกินครับลูกชีส ลูกชีสลูกชีส
มะพร้าวน้ำมะพร้าวเย็นๆไหมคะ เอาน้ำเย็นไหมคุณช้าง อยากกินไหม
ไปขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับไปเดี๋ยวเราได้ ได้ไอติมแล้วเราก็ไปต่อกะละแมกันดีกว่าครับ ไป
คุณเนลลี่เดินไปเลยครับเดินไปเลย
ใครสนใจที่อยากจะมาชิมนะครับถ้ามาสมุยแล้วไม่รู้ มาอย่างไงครับ ทัก inbox ผมมาได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมพามาชิมนะครับผมเลี้ยงไอติมครับ ครับเดี๋ยว เราก็ไปต่อกันที่ ร้านกะละแมครับร้านกะละแมร้านนี้เป็นร้านประจำของผมเอง ซึ่ง เจ้าของแกชื่อพี่ออนครับ นั่นกำลังขยำขยำขยุมขยุมอยู่เลยครับข้างหน้าเลยครับ ร้านนี้ร้านเด็ด พี่ออนสวัสดีครับ
น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะน้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อวานเพื่อนๆบอกอร่อยมากครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าเขาออกไปทานข้าวก็เลยไม่นี่ครับ พอดีวันนี้ผมทำลงในช่องของบริษัทลมพญาครับขออนุญาตมาชิมพามาชิมหน่อยครับ
อ๋อ โอเค
กะละแมพี่มีทั้งหมด3แบบใช่ปะ
สามแบบค่ะเนาะ
มีแต่ละแบบนี่ต่างกันไงบ้างครับ
อันนี้เป็นรสข้าวเหนียวดำค่ะ
สีดำนี่เป็นข้าวเหนียวดำ
อันนี้เป็นรสใบเตยค่ะ
อ๋อสีเขียวเป็นรสใบเตยแล้วก็
อันนี้รสดั้งเดิมค่ะ
รสดั้งเดิม
นี่รสใบเตยครับรสใบเตยรสใบเตย อันนี้รสดั้งเดิมครับผมรสดั้งเดิม
ครับ
มีงาด้วยนะครับมีงาด้วยนี่ครับ
ครับ
งาขาว
นั้น ขอให้มันสีดำหน่อยได้ไหมครับ ขอกินไอติมแป๊บนึง
เอาเลยเอาเลยครับ
ได้ค่ะ
นี่ครับ ที่ร้านนี้อร่อยนะครับ ร้านอร่อย นักท่องเที่ยว
ผมซื้อมา15 ปีไม่เคยเปลี่ยนร้านเลย
ชิมแล้ว ข
กินได้ค่ะ
อคอมเมนต์หน่อยพี่เขาเป็นยังไงบ้าง
คนไม่ชอบกินกะละแม
อันติถ้าเป็น
เอาข้าวเหนียว
สีดำอร่อยครับ
เอาข้าวเหนียวนะขายไงอะคะ
อันนี้ถุงละ100ค่ะ
ลองถุงหนึ่ง
สีดำที่ทำจากข้าวเหนียวดำเนี่ยอร่อยอร่อยมันจะมีเม็ดเม็ด อร่อยนุ่มด้วย แล้วก็กะละแมที่เนี่ย เขาจะมีความหอมไม่เหมือนกะละแมที่อื่นเพราะว่าเราจะใช้ถ่านเนาะที่เป็นถ่านจากกะลามะพร้าวด้วย
จะหอม
ครับจะหอม
แป๊บนึงนะ
กะลามะพร้าวด้วย ครับ
เอาเหนียวดำล้วนเหรอคะถ้าเหนียวดำล้วนต้องฟอยห่อนะ
ผมเอาข้าวเหนียวดำกลับบ้านสักถุงหนึ่งดีกว่า
เนาะห่อไม่ทัน
แถมให้น้อง
แต่เมื่อวานได้ไปแล้วถุงหนึ่ง
แถมหน่อย
แต่นิดนึงผมอยู่ละไม พาพี่เข้ามาเที่ยว
พาพี่ก็จากกรุงเทพมาเที่ยว
ผมอยู่นี่มา20 ปีแล้ว
ถ้าต้องการก็โทรสั่งได้อะ
ครับผม
ร้านนี้มี
ครับผมพี่มาตกปลาหมึกแถวนี้บ่อย
อ๋อ
ร้านนี้มีบริการส่งแล้วโอนเงินได้นะครับ
ขอบคุณ
ครับผม ขอบคุณครับ
ที่มีไหมคะ
ครับ ขอเป็นสีเขียว
อ๋อขอบคุณมาก
โอ้อ่าวกำ
ลืมเหรอ
<laughs> เปิดแมส
อ่ะเนาะ
ครับขอบคุณครับ อันนี้ก็เป็น
นิดนึงได้ไหมอะ
ใบเตยนะครับสีเขียวนะครับก็จะมี กลิ่นใบเตยนะครับ อร่อยเหมือนเดิมเลย ครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครมาหินตาหินยายนะครับผมก็ฝากร้านกะละแมคุณออนไว้ด้วยนะครับร้านเนี้ย จะไม่เหมือนร้านอื่นเพราะว่า ผมว่านะในความรู้สึกผมนะครับ เพราะว่าไม่หวานมาก
เข้าทางนู้นก็ได้
ไม่หวานมากเพราะถ้าเกิดหวานเกินไปเนี่ย
กินแล้วเหนียวนะคะ
มันจะ ผมว่ามันจะไม่อร่อยสำหรับผมมันต้องไม่ต้องหวานมาก นะครับแต่ว่าถ้าใครชอบแบบอื่นร้านอื่นก็ไม่ว่ากันนะครับ
ใบเตยอ่ะ
ตอนนี้ผม ชิมกะละแมเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต้อง
ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยพี่
ฝากลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมกับ พี่หมี นะครับ ก็ฝาก say goodbye ก่อนนะครับ
ครับ
เอาไว้โอกาสหน้านะครับเราค่อย ไปชมสถานที่อื่นกันต่อนะครับ
ครับ
ถ้าอย่างไงใครฝากสวัสดีคนที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วก็คนที่ดูย้อนหลังด้วยนะครับก็ยังไงก็ฝากการท่องเที่ยวของเกาะสมุยไว้ด้วยนะครับ ถึง ตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองจะค่อนข้างลำบากแต่ว่าถ้าเราช่วยกันมันก็น่าจะผ่านกันไปได้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครั
บั
บ
บ๊ายบาย